นี่คือท่อ ID ของ hyundai H1 นะครับ จะสังเกตได้นะครับคราบเขม่า เกาะ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างท่อ ID ของ hyundai H1 สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการล้าง ท่อร่วม ID ของ hyundai H1 นะครับ ตัวของ hyundai H1 เนี่ยเป็นรถตู้นะครับ เป็นเครื่องขับหลังนะครับ ตัวนี้จะต้องรื้อท่อ ID ซึ่งจะสลับซับซ้อนมากนะครับ มีน็อต ท่อ ID อยู่ข้างล่างเนี่ยหลายตัวหลายชิ้นนะครับ รวมทั้งท่อที่อ้อมจากฝั่ง ขวาของเครื่องไปฝั่งซ้ายของเครื่องนะครับ ฝั่งขวาของเครื่องก็คือตัวท่อไอเสียนะครับ อ้อมมาทางฝั่ง ID นะครับ หลังจากที่ ผมและทีมงานได้ถอดท่อร่วม ID ออก เราก็จะได้เจอกับ ตัวของประเก็นท่อ ID นะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ แล้วก็ตัวล่างที่ประกบท่อ ID อีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นท่อ ID ของ hyundai H1 นะครับ ซึ่งจะมีคราบเขม่าเกาะเต็มไปหมดนะครับ รวมทั้งระบบที่ EGR นะ EGR ของมันนะครับ ซึ่ง รถคันนี้ก็วิ่งมา ประมาณ 200,000 กว่าโลนะครับ เราก็จะทำการล้างท่อ ID ของ hyundai H1 นะครับผม ถอดท่อ ID ของ hyundai H1 ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปลั๊กนะครับ เพราะปลั๊กของ สายไฟเนี่ย ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับต้องระมัดระวัง หลังจากที่ผมล้างท่อ ID เสร็จแล้วนะครับ นี่คือท่อ ID ของ hyundai H1 นะครับ ซึ่งล้างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูในการประกอบเข้าไปเลยนะครับ สิ่งสำคัญในการล้างท่อ ID นะครับ ควรใช้น้ำยานะครับ ในการล้างนะครับ อย่าใช้ไฟเป่ามันนะครับ ซึ่งท่อร่วม ID เนี่ย ตัวของ hyundai H1 เนี่ย มันจะยากตรงที่มันแคบนะครับ มันแคบนะครับ แล้วก็น็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ต้องระมัดระวังในส่วนของน็อต แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือที่มีขนาดเล็กในการถอดท่อร่วม ID ของ hyundai H1 ออกนะครับผม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ต้องไล่ลม ของระบบน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม